อ่าแต่นี่ยังได้อยู่
ยังยังได้อยู่ของผมนี่หนึ่งนาที
โอ้
อันนี้ทูบนะฮะ
ตกใจหมดนะครับผม พระสงฆ์มาเยอะ
มาเยอะมาก
มากนะครับผมมากี่รูปเนี่ย
มาตรงนี้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะนำสวดให้นะคาถาท่านนะครับ
โอ้โหมารอบค่ำเลย
ชุดสุดท้ายแล้วชุดนี้นะครับ
ก็คือ
นำนำสวด
น่าจะคิดว่า
พนมมือเปล่าก็ได้ฮะมาถึง
ญาติโยมกลับหมดแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเข้ามาเยอะ
จุดได้เลยลูกจุดได้เลยครับ
นะครับ นี่ เป็นปรากฏการณ์ที่แบบครั้งแรกเลยนะ
ที่ยังไม่ได้ไหว้มา
เนี่ยกำลังเก็บของกำลังไล่คนกลับพอดี
มือเปล่าก็ได้นะฮะเพราะเรา
มากันเยอะเลย
นะฮะจุดเทียนก็ได้นะฮะ
เก็บเก็บเก็บข้อมูลก่อน
มันเป็นกลับ
เป๊กเป๊กข้าหลวงพ่อมาฟังทั้งพี่
โอ้โหผมก็ต้องท้อง นิมนต์ครับนิมนต์ครับ นิมนต์นะฮะหลวงพี่หลวงตาครับ
หลวงพี่หลวงตา
กว้างหน่อยนะฮะด้านท้ายครับ
โอ้โห เยอะเลย เป็นรอบของพระคุณเจ้า รอบพิเศษ
กายาวาจา
ส่วนใหญ่พระพระสงฆ์ท่านก็จะมาแผ่เมตตาให้นี่แหละนะครับผม
นาคาธิบดี พญาจุติรันธา นาคราช วิสุทธิเทวา โอเชมิ
จ้าจ้าจ้ามา จ้า
วันนี้ลูกที่เราแจ้งหมดแล้ว
ต้องไปรีความต้องไปรีความไพ่ตอนนี้ออก แจ้งเรื่องครับ
เอาเออเออ มันถ้าขึ้นขึ้นอยู่
ยายโจมอไซค์ยายโจ
ฟังตรงนี้คือ แต่ว่าทางนั้น เป็นเปีย ไหนแล้วฟังไม่ยินฟังนี่ไม่ได้เห็น
จากมาไป
ไม่ได้คือนะโอ้หัวคือด้วยนี่แต่ฟังนั้นตาฟอง มันจะกลายเป็นถาดหลอกตา
ปิ๊กมันตกก็มันใช่ไงกัน
โอ้หัวไม่ได้หัวเลย
เอ๊ะอะไรลูก
แต่ฟังนั้นจะเป็นลูก
หัวมานี่หัวมานี่ เองว่านี่มัน
สามมิติ
ช่วง
เบื้องหลังนะโดน
เป็นไงได้คือไหมนาย
นั่นคืออยู่ตรงแต่ว่าลำตัวกับหางเขาไม่ให้เขาไปพายนะ มันต้องมีลำตัวอยู่ตรงนั้น เห็นเห็นในเขาลงคลิปว่า เห็นเขาลงคลิปว่ามีลำตัวอยู่ มองเห็น
ที่จริงลำตัวตรงนี้ครับผม
ข้างล่าง
ท่อนนี้ข้างบน
ข้างบน
ท่อนบนจะสวย
แต่ตรง
ข้างล่างนี่ก็จะไปไปถึงกอไผ่นั่นนะครับ
ตรงนี้ไม่เห็นแต่ตรงข้างบนจะเห็นอยู่
อ่าจะไปสุดตรงกอไผ่นะครับ
ตรงแถวท่อนไม้นู่นแถวต้นไม้ล้มนู่น
ครับ
เพราะว่าสามสิบเมตร
อืม
เห็นที่คลิปเขาลงนะ
ครับ
โอ้มีหงอนหงอนมันผู้ดัง มันชัดขนาด
อืมมีหงอนพร้อมมีหูดังพร้อมบันว่าภาษาอีสานนะครับ
เขากลัวไม่เป็นธรรมชาติเลยใช่ใช่
ผมไม่ชัดได้ลง
โต
ตรงเส้นกับนี่สิ
น้ำหวงถูก
เพิ่นเห็นผมผู้ดังนี่ผู้ดังเป็น ผู้ดัง หงอน นี่งอนนี่มันพอว่าหงอนนี่อยู่ หมองคิดผู้ดังขึ้นขึ้น ผู้ดัง ครับ กลาง
เกีย
มีมีเจ็ดนี่เดียวมีเจ็ดความ
แต่ว่าผมว่าเบิ่งนี่คืออยู่ ม่นตาหลงคงอยู่กับวันกับหูดังกับ คืออยู่ พวกปากเลยเนี่ยอะไร
นั่งนั่งบ่ปาก
พอรู้ทัน เด็กที่เรียกว่าปากว่าตี เอาเบิ่งกัน
เดินกลับออกไปแล้วนะครับผมนน เดินเร็วมากเลย พระสงฆ์ก็กลับแล้วนะครับทั้งหลวงพ่อทั้งหลวงพี่นะครับผมส่วนหนึ่ง เหมือนหรือไม่เหมือนเนี่ยอยู่ที่จิตศรัทธานะครับนอกจากจินตนาการแล้วต้องมีศรัทธาด้วย นะครับจริงๆถ้าเรามองเป็นศิลปะนะ ก็คือเหมือนเหมือนงูอะไรอย่างเงี้ยมองแบบมองแบบศิลปะ นะครับเออก็จะเหมือน นะครับแต่ถ้ามองในความเชื่อนะครับผม อ่ะเราก็จะอีกมุมหนึ่งนะครับ จริงๆผมดูมุมไหนผมก็ว่าเหมือนนะ ทุกมุมเลยในในส่วนตัวผม แต่คนอื่นก็แล้วแต่มุมมองเหมือนเดิม นะครับแล้วผมก็เชื่อแล้วก็ศรัทธา อย่างแท้จริง
เอาจริงไป กินคำถามเรื่องลึกลับ มันผู้ใดเห็นมาเห็นก่อนหมู่
จังว่าผู้ขาว่าอยู่
ไอ้ที่เราใครนี่ มัน ใครมาเห็นก่อนเพื่อนครับนี่
อ๋อเป็นน้องเด็กชาวเขาเผ่าม้งฮะชื่อน้องกดไนฮะเด็กในหมู่บ้านครับผม น้องเขามากับพี่ชายมาเขามาตกปลากันนะชาวบ้าน
พี่สาว
แล้วเขามาเห็นนะฮะ มาเห็น กำลังถ่ายรูปอ่ะพอดีไปติดพอดีฮะ น้องก็เอาไปโพสต์ฮะพอโพสต์ปุ๊บมันก็เลย กระจายไปทั่วฮะก็เลยดัง
เป็นเหมือนที่ยิน
ครับ
มีทั้งหงอนจมูกตาก็มีปากก็มี
ช่วงยาวถึงนู่นนะฮะ
มีส่วนตัวที่มองเห็นส่วนลำตัว
ข้างบนก็มีเป็นก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งฮะแต่ยังไม่แน่ใจเมื่อกี้พี่จอนนี่ก็ยังคุยกันอยู่ว่าอาจจะมีสองตัวก็ได้ฮะ นะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ดินปกอยู่
เนาะ
เนี่ยฮะดินปกอยู่
ครับอนาคตใกล้ๆอาจจะมีการถาง
ครับ
หรือทำให้
ไม่ถางนะฮะก็ปล่อยธรรมชาตินะฮะ
เดี๋ยวจะเห็นชัดเจน
ครับปีนี้เขกน้อยเนี่ยหมู่บ้านม้งนี่ฝนตกหนักทั้งปีฮะ
อ๋ออันตรายเนาะ
ครับผมอยู่ในเขกน้อยนี่แหละครับ มันตกทั้งปี
ดูเออ ดู เขตของน้ำเนาะ
ครับ
ท่วมเยอะเลย
ครับนี่น้ำลงนะฮะ หลวงตาน้ำน้ำลงเยอะฮะถ้าน้ำเยอะนี่ก็สูงระดับนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ
ไปครับที่ห้องก่อน พร้อมยัง คณะนายก
เราเมียไปครับ
ที่รถมืด
ค่อยๆเดินนะครับจะรีบหน่อยครับ
คณะทัวร์ผู้แสวงบุญนะครับ ขออนุญาตครับผมมาจากจังหวัดไหนนะครับพี่ มาจากจังหวัดไหนครับ
ขอนแก่น
อ๋อขอนแก่นขอนแก่นนะครับผม
ผ่านมาก็มาแวะ
ใกล้ๆบ้านผมเหลือละเอียดนะครับผม
ก็คือได้มาทายอยู่นี่เลย
ผมก็อธิษฐานจิตแล้วก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เลยได้มาครับ ใช่ครับ เราขอแล้วเราได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้มาอยู่ยี่สิบแปดวันครับตั้งแต่วันแรกๆใช่ครับ ผมก็อยู่ยี่สิบแปดวันแล้วก็ตอนแรกก็ไม่ได้เชื่อไม่ได้ศรัทธานะแต่ว่าใช่ครับผมพักอยู่หมู่บ้าน
เราจะม้วนอยู่ข้างบน
หมู่บ้านเขกน้อยผมเช่ารายเดือนอยู่
นั่นแหละที่เป็น
ใช่ มันก็เกิดเรื่องแบบไม่น่าเชื่อครับผมเราได้ในสิ่งที่แบบมันไม่น่าเชื่ออะไรอย่างเงี้ย
แน่ใจอาจจะเป็นสองก็ได้เพราะจะอยู่คู่อะ เพราะว่าคุณเอพระสิงห์เข้ามาเนี่ยเข้ามานั่งนิมิตชื่อให้
ชื่ออะไรคุณ
ชื่อพญาเข็ก กีรันธาตุนาคราช ราชาวังน้ำเข็ก ชื่อที่คุณเอพระสิงห์นะฮะดาราช่องสามมานั่งนิมิตวันออกพรรษาพอดีเลย
นั่งยิ้มเลยนะ นั่งยิ้มเลยหอมเลย
ท่านปู่พญา
หอมกลิ่นธูป
ลันท่านาคราชราชา วังน้ำเข็ก
วังน้ำเข็ก
อันนี้คือลำน้ำเข็กนะฮะแบ่งแบ่งเขตระหว่างจังหวัดฝั่งเราอยู่นี่พิษณุโลกฝั่งท่านอยู่นเพชรบูรณ์นะฮะ
โอ้
ครับครับแม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำที่ว่า แบ่งเขตจังหวัดนะครับ ก็เหมือนท่านรักษาปกปักสองจังหวัดนะครับ แม่น้ำน้ำ ต้นน้ำจะอยู่ ดอยปู่เพ่งภาษามง
เราคนละเอียด
ด้านที่ครับเบิก
เรา
แล้วน้ำนี่จะไหลลง
เลยมาอยู่ยี่สิบแปดนี่แล้ว
ลงแม่น้ำ